มื้อนี้จะพาไปชิมร้านตังเตลาบเป็ดขอนแก่น ร้านตั้งอยู่ที่ทางลัดไปโรงพยาบาลศรีนครินทร์ จากถนนกสิกรทุ่งสร้าง เข้าไปประมาณห้าร้อยเมตร เป็นร้านที่ทำแบบง่ายๆ มุงหญ้า สถานที่อาจจะบ่โอ่โถง แต่ก็เย็นสบายดี เมนูอาหารมีหลากหลาย มีลาบเป็ด มีส้มตำ มีอาหารประเภทอื่นๆมากมาย มีทั้งเมนูต้ม แกงอ่อม นึ่ง ท่านสามารถเลือกได้ มีเป็ดเป็นหลัก แต่อาหารทะเลก็มีเนื้อ หมู ปลา มีครบทุกอย่าง ส้มตำก็มีหลากหลาย อาหารที่เป็นหน้าเป็นตาของร้านก็คือลาบเป็ด วันนี้มาสั่งต้มยำทะเลรวมมิตร ลาบเป็ด ในลาบเป็ดนี่เราสามารถสั่งได้ว่าจะเอาเผ็ด เอาเข้มข้นขนาดใด แต่ถ้าบ่มักเผ็ด ทางร้านเขาก็จะมีเสริมมาให้คือใบมะกรูดทอด พริกแห้งทอด ผักเครื่องเคียง ทานกับลาบเป็ดอย่างแซ่บ นอกจากนี้ก็มีปีกเป็ด ปากเป็ดทอด มีน้ำจิ้มที่แซ่บนัว มีกระเทียมโรยน่ากินมากๆ ปีกเป็ด ปากเป็ด จานบักใหญ่ ขายในราคา แปดสิบบาท ต้มยำหม้อใหญ่ๆนี้ เป็นต้มยำทะเล หม้อละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท มีตูดเป็ดทอดนำ ตูดเป็ดก็ราคาบ่แพง จานประมาณ แปดสิบบาท มื้อนี้มาทาน ทานสามคน แซ่บ แต่ทานบ่หมดเพราะได้หลาย ได้ห่อกลับบ้าน ราคาก็บ่แพง ทานอาหารทั้งหมดสี่อย่าง รวมทั้งเบียร์หนึ่งขวด น้ำดื่มน้ำแข็ง รวมทั้งหมดราคาเพียง ห้าร้อย บาท คุ้มเกินคุ้มค่ะ